สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มิ้นมากับพูเล่ Aero Ceramic นะคะ custom ลูกปืนเกรดพิเศษไม่เหมือนใครปืนจะลื่นและทนทานกว่าป้องกันการสึกกร่อนได้ดีกว่าค่ะ
ลูก
ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง REVO-WORKS ทดสอบมากว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินมาที่ร้านจักรยานไบโซนค่ะ เรามีอุปกรณ์ใหม่มาเปลี่ยนกันนะคะนี่นะคะก็จะเปลี่ยนพูเล่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะก็คือพูเล่ Aero Ceramic ค่ะ ชื่อของเขาอ่านว่า REVO-WORKS นะคะ ของเขามีให้เลือก สอง รุ่นค่ะรุ่นแรกค่ะ
ค่ะ
ลูกบน สิบเอ็ด ฟัน ลูกล่าง สิบเอ็ด ฟันนะคะ ซึ่งจะเท่ากับของเดิมในกลุ่มที่ใช้ รุ่นที่สองนะคะ ลูกบน สิบสอง ลูกล่าง สิบสี่ ฟันค่ะสำหรับ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ อาร์ เจ็ดพัน ค่ะ แล้วก็ Ultegra อาร์ แปดพัน นะคะ และ Dura Ace เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
นะคะวันนี้เราจะมาอัปเกรดอุปกรณ์กันนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะพูเล่ REVO-WORKS นะคะ เดี๋ยวเรามาให้น้องที่ร้านไบโซนเชียงใหม่เปลี่ยนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปลองใช้กันว่ามันจะ work ไม่ work ยังไงปะ เปลี่ยนแล้วค่ะพูเล่เรียบร้อย เปลี่ยนง่ายมากช่างบอก เดี๋ยวให้เปลี่ยนสักสิบรอบ
ตัวนี้พูเล่ Aero REVO-WORKS นะคะ ใช้ได้กับตีนผีของ Shimano และ SRAM เกียร์ไฟฟ้าก็ใช้ได้ ใส่ได้ทั้งกับเสือหมอบเสือภูเขารถพับไฮบริดนะคะ ใช้ได้หมดเลย วันนี้ได้ลองเอามาทดสอบจริงๆแล้วนะคะ มันให้ความรู้สึกปั่นเบาสบายขามากขึ้น save วัตต์ได้จริง เพราะว่าจริงๆแล้วของที่ติดรถเนี่ยมันไม่ลื่นเลย และหลายคนไม่ทราบกันว่าพูเล่เดิมที่เราใช้กันอยู่ไม่ว่าจะ Ultegra Dura Ace หรือ SRAM Red นะคะ จริงๆมันไม่ลื่น ถ้าใช้พูเล่ Aero REVO-WORKS ตัวนี้นะคะ จะลื่นมากกว่า หมุนนานเป็นนาทีเลย และพูเล่ Aero REVO-WORKS ตัวนี้นะคะ จะเป็นลูกปืนแบบเซรามิก ไม่ต้องหยอดน้ำมันหรือจาระบีเลย เป็นลูกปืนแบบ custom พิเศษ ป้องกันการสึกหรอและการกัดกร่อนนะคะ ลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง REVO-WORKS ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นและถ้าสกปรกนะคะ สามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้ แต่อย่าหยอดน้ำมันหรือจาระบีเท่านั้นเอง มินเอาไปลองทั้งทางลาบและทางเขาเลยนะคะ ขึ้นเขาก็ลื่นมากเลยค่ะ คือรู้สึกชัดเจนค่ะว่ารถมันลื่นแล้วไหลขึ้นเลยค่ะ
วันนี้ก็หลังจากเปลี่ยนพูเล่ก็เอามาตามกลุ่มนะคะ คือมันโคตรไหลเลย เหมือนว่าที่ผ่านมามันแบบเหมือนต้องออกแรงมากกว่านี้
การันตีด้วย พี อาร์ ไปเลยค่ะวันนี้ วันนี้มินได้ พี อาร์ นะคะ เร็วที่สุดที่เคยปั่นเส้นนี้มาค่ะ ตัวพูเล่ Aero REVO-WORKS นะคะ เขาผ่านการแข่งขันทดสอบมามากมายเลยนะคะ ล่าสุดก็คือสนาม แอล นะคะ สี่พัน ที่อิตาลี ระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร ทำเวลา ห้า วัน สิบหก ชั่วโมงเองค่ะ ปั่นได้เร็วมากๆเลยนะคะ
ตัวพูเล่ตัวนี้นะคะ เขาใช้ในการแข่งขันจักรยานทางไกลนะคะ มีการทดสอบมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะแข่งในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ มากกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ ไม่ว่าจะในสภาพอากาศแบบไหนความชื้นแบบไหนหรือทางเขาทางราบนะคะ ตัวพูเล่ Aero ตัวเนี้ยก็ยังใช้ได้ดีคงประสิทธิภาพที่ดีนะคะ ก็ตัวเนี้ยคืออดทนทนทานมาก REVO-WORKS นะคะ ตัวเนี้ยเป็นพูเล่แบบสไตล์ Aero นะคะเซรามิกที่เป็นของแท้นะคะ มันจะให้ความทนทานกว่ามากๆเลยค่ะ นี่นะคะเห็นชัดเจนว่ารถมิ้นไหลขึ้นนะคะ อันนี้แบบว่าไม่ได้มโนหรือคิดไปเองเลยนะคะ คือมันรู้ได้เลยว่ารถวิ่งไหลจริงๆค่ะ แล้วก็ยิ่งตามหลุมนะคะ จากที่เราต้องออกแรงแบบเยอะกว่านี้ก็คือออกแรงน้อยลงมากนะคะ เพราะว่าด้วยความแบบไหลลื่นนะคะ จากที่เดิมเนี่ยเจ้าตัวพูเล่ที่ติดรถมา จริงๆแล้วมันไม่ไหลเอาซะเลยนะคะ จริงๆเป็นทุกแบรนด์เลยพูเล่ที่ติดรถอะมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ แต่พอมาเปลี่ยนเจ้าพูเล่ REVO-WORKS ตัว พูเล่แบบ Aero เซรามิกตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้มันแบบ การทำงานของกลไกตัวนี้มันดีขึ้น แล้วมันก็ไหลลื่นขึ้นมากๆเลยค่ะ
ใครที่สนใจอยากลองนะคะ มิ้นแนะนำเลยค่ะ ให้ไปติดต่อที่ร้าน Cycling Model ได้เลยนะคะ